ครับ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแต่งกายเหมือนกันครับผมก็ทำธุรกิจเกี่ยวว่าเสื้อยืดเสื้อโปโลยูนิฟอร์มนะครับก็มีร้านขายที่ประตูน้ำด้วย ก็ผมมีประสบการณ์ในการตัดสูทเนี่ยผมก็ตั้งแต่เด็กนะพูดถึงอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าข้างบ้านผมเป็นร้านตัดสูทเหมือนกันนะครับอยู่บ้านติดกันเลยเพราะว่าบ้านผมขายรองเท้าเมื่อตอนเด็กๆนะครับก็ไปตัดที่นั่นก็โอเคนะครับแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้เนาะว่ามันสูทที่ดีสูทที่เหมาะเป็นยังไงแต่ว่ามาตัดเนี่ยล่าสุดที่ผมไปตัดก็คือก่อนหน้าจะมาตัดร้านที่ Monte Carlo เนี่ยผมไปตัดที่แถวประตูน้ำนะครับก็ถามว่า fitting ดีไหมก็ดีนะครับแต่ว่าเนื้อผ้ามันอาจจะไม่ค่อย work ราคาที่เราต้องการเนี่ยเนื้อผ้าอาจจะไม่ค่อยได้ราคาที่ดี ผมเปลี่ยนมาตัดที่ Monte Carlo เนี่ยรู้สึกว่า ได้การบริการที่ดีคือว่าเนื้อผ้าเนี่ย แบบได้ของพรีเมียมอ่ะแล้วก็ fitting รู้สึกมันจะแบบ เข้ารูปมาก ตามราคาที่เราต้องการด้วยแล้วก็เหมือนกับเราได้ประโยชน์หลายๆอย่างเช่น บางทีเขาเอามาให้ลองใช่ไหมครับคือว่าลองหลายทีอ่ะไม่ได้ลองแค่ทีเดียวนะครับกว่าจะได้อ่ะครับคือเขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยก็คือว่าเนี่ยตอนเนี้ยผมก็เลยตัดมา2ตัว แล้วรู้สึกว่าอยากจะบอกต่อเพื่อนๆที่สนใจอ่ะสามารถดูได้จากลิงก์นี้เลย สูทราคา 15,000 เขาให้ผมตัดเท่าไหร่เนี่ย 3,600 เอง นะผมว่า ทุกคนน่าจะได้ประโยชน์ลองดูครับลองกดลิงก์ตรงนี้เข้าไปดูนะครับผมนะขอบคุณครับ